ความลับของการเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ใบใหม่เพื่อเปลี่ยนดวงการเงิน จะมีสิ่งหนึ่งค่ะที่ชินแสศาสตร์ฮวงจุ้ยจะเคยพูดไว้นะคะถ้าวันนี้อยากมีโอกาสมีช่องทางการเงินการงานโชคลาภเข้ามาเยอะขึ้น เข้ามาได้ไวขึ้น ให้ใช้ความลับในเรื่องของการเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ใบใหม่ในวันเกิด และความลับนี้นะคะก็จะเป็นความลับที่อยู่ในหนังสือชีพมั่งคั่งด้วยกระเป๋าสตางค์ใบเดียวนะคะเขาพูดถึงในเรื่องของการเงินไว้ค่ะ ว่าถ้าวันนี้ชีวิตไม่รู้จะไปทางไหน ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ให้เริ่มต้นด้วยกระเป๋าสตางค์ใบหนึ่งซึ่งศาสตร์นี้เขาจะพูดถึงในเรื่องของพลังงานค่ะ กระเป๋าสตางค์คือบ้านของเงินนะคะ ถ้าบ้านน่าอยู่เงินก็อยากอยู่ในกระเป๋าสตางค์ของเรานะคะ ซึ่งหลายท่านก็ใช้ความลับนี้ในเรื่องของการเปลี่ยนดวงการเงินของเรา เคยแอบสงสัยไหมคะว่าทำไมต้องเป็นวันเกิด หลายคนไปดูดวงนะคะซินแสก็จะบอกว่าใกล้วันเกิดแล้วให้ระวัง บางท่านก็ซินแสบอกว่าใกล้วันเกิดแล้วเราจะโชคดี เพราะทุกๆวันเกิดของเราเป็นวันเปลี่ยนดวงของเรานะคะ ก็เลยมีความลับในเรื่องของการเปลี่ยนดวงการเงินในวันเกิดนะคะ แต่ต้องเป็นกระเป๋าสตางค์ที่ออกแบบเป็นมงคลทำพิธีแล้วนะคะ และเป็นสีที่หนุนดวงการเงิน และที่สำคัญค่ะ ต้องมีพุทธคุณที่หนุนในเรื่องของการเงินหลักๆนะคะ อย่างเช่นเครื่องรางดึงดูดเงิน ตัวเลขที่หนุนในเรื่องของการเงิน ซึ่งในกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขนี้จะหนุนในเรื่องของการเงินที่มาจากโชคลาภและการเงินที่มาจากณเมตตา พุทธคุณนะโมพุทธายะที่อยู่ในพระคาถาเงินล้านก็หนุนเงินหลักล้านหนุนเงินก้อนใหญ่ พุทธคุณของยันเศรษฐีหนุนการเงินโชคลาภณเมตตาสำหรับใครที่มีปัญหาพื้นดวงนะคะ มีปัญหาเรื่องพื้นดวงปีชงเสี่ยงโชคไม่ค่อยได้เก็บเงินไม่อยู่ ก็จะมียันนำโชคพร้อมยันพลังตัวเลข 42896395 ซึ่งจะมีให้ครบเลยนะคะ ยันพลังตัวเลข 4289 และ 6395 จะหนุนการเงินที่มาจากโชคลาภและการเงินที่มาจากณเมตตา ก็เป็นอีกหนึ่งความลับค่ะของการเปลี่ยนดวงการเงินของเรา ให้เรามีโอกาสการเงินการงานโชคลาภเข้ามาได้มาก ได้ไวได้เร็วขึ้นกว่าเดิมนะคะ ใครที่กำลังมองหานะคะว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีเอ่ยใกล้จะสิ้นปีแล้วนะคะ โอกาสช่องทางของเรายังไม่เปิด ใช้ความลับของการใช้ของมงคลเป็นตัวช่วยค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของมงคลต่างๆ ท่านก็อยากมาช่วยเราค่ะ เพราะมนุษย์คือสิ่งเดียวที่สามารถสร้างบุญได้สายคล้องถอดเก็บได้ด้วยนะคะ ใครสนใจกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขตอนนี้ใกล้จะหมดแล้วนะคะ ใบนี้ 999 บาท จะส่งไปพร้อมกับเคล็ดลับของการเปลี่ยนดวงการเงิน ตอนนี้กระเป๋าสตางค์ใกล้จะหมดแล้วค่ะ